เราเป็นนักกีฬาก่อนใช่ไหมคะเราก็เดินมาเดิน 3-4 รอบก็ไม่เหนื่อยแต่นี่เดินแค่100 เมตรก็เหนื่อยแล้วหนักๆเข้าเดินได้แค่ 10-20 เมตรก็เหนื่อยแล้วคุยก็เหนื่อยก็เลยมาหาหมอหมอเขาก็แทงเขาตรวจแล้วก็เจอว่าปอดมีน้ำ ซึ่งตอนแรกๆก็กลัวมากเลยค่ะว่าเราอะเจาะลงไปก็จะแย่เปล่าเพราะว่าเราเคยผ่าตัดมาแล้วครั้งหนึ่งนะโอ้โหนานมากเลยกว่าที่จะได้กลับบ้านหนีหมอหนีการตรวจของหมอมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อประมาณเกือบปี พอมาตรวจอีกทีหนึ่งหมอว่าหายใจไม่ออกแล้วนะน้ำจะทับปอดแล้วหมอก็จะพาเราเข้าอุโมงค์ไปตรวจเรื่องเกี่ยวกับหัวใจเราแค่มีสไลด์ขึ้นสไลด์ลงแล้วหายใจให้ตามที่หมอสั่งก็ออกมาแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยตอนนี้ก็ต้องตัดสินใจผ่า โดยการส่องกล้องซึ่งหมอใจดีมากเลยค่ะไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนที่คิดไว้เลยค่ะต่อไปก็จะไม่หนีแล้วค่ะ รู้สึกดีค่ะไม่เหนื่อยเหมือนตอนแรกพูดก็เหนื่อยแล้วค่ะแต่ตอนนี้เดินก็ไม่เหนื่อยแล้วเข้าห้องน้ำก็ไม่เหนื่อยแล้วค่ะ มันน่าจะดีแน่นอนขอให้ทุกคนนะคะถ้าเผื่อเจ็บปวดหรือว่ามีอาการทางหายใจแล้วเหนื่อยมาปรึกษาหมอนะคะเราจะรักษาได้ทันถ้ามาเร็วเรารักษาได้เร็วแล้วก็จะหายเร็วเป็นปกติค่ะซึ่งการไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐแน่นอน นะคะ
เมื่อใดก็ตามนะครับที่เราเจอและวินิจฉัยนะครับว่าเราเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับและมันจำเป็นนะครับผมคิดว่าการผ่าตัดในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับจากนั้นกับการถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรารอให้อาการมันแย่เนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยทรุดก่อนที่จะเข้าสู่การผ่าตัดได้ฉะนั้นผู้ป่วยคนไหนนะครับที่กำลังจะต้องเข้าสู่การผ่าตัดไม่ต้องกังวลครับปัจจุบันการแพทย์เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียวการผ่าตัดส่องกล้องก็เข้ามามีบทบาทเพื่อส่งผลทำให้ภาวะแทรกซ้อนและการฟื้นตัวเนี่ยค่อนข้างไวกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วฉะนั้นคนไหนที่กำลังจะเข้าสู่การผ่าตัดไม่ต้องกังวลครับเราเข้ามารักษาด้วยกันนะครับแล้วก็หายไปด้วยกันครับ